เรียนท่านประธานกับผมกฤษฐ์หิรัญ เลิศอุฤทธิ์ภักดี ผู้แทนราษฎร จังหวัดนครสวรรค์เขตเลือกตั้งที่1คนปากน้ำโพพรรคก้าวไกลผมขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอภิปรายเพื่อสนับสนุนให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาแนวทางการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายและนโยบายที่ห้ามหรือเป็นอุปสรรคต่อการออกเอกสารสิทธิที่ดิน ที่อยู่อาศัยบนพื้นที่สูงและเกาะนะฮะและญัตติ ที่ดินของเพื่อนสมาชิก ได้นำเสนอนะครับปัจจุบันความเหลื่อมล้ำการครอบครองที่ดิน โดย 80% ของที่ดินทั้งหมดกระจุกตัวอยู่ที่คนรวยที่สุด 5% ในขณะที่ 75% ของคนไทยไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองขอสไลด์ถัดไปนะครับ ปัญหาการออกกรรมสิทธิ์ที่ดินในปัจจุบันจากเอกสารประกอบการพิจารณานี้ในปี 2564 ประเทศไทยมี พื้นที่ถือครองที่ดินเพื่อเกษตรกรรม 149 ล้านไร่ประชาชนที่มีที่ดินเป็นของตัวเอง ประมาณ 48% หรือ 72 ล้านไร่และ กว่า 77 ล้านไร่เป็นที่ดินที่ต้องเช่าผู้อื่นนะครับในส่วนปัญหา การไร้ที่ดินทำกินมีผู้ไร้ที่ดินทำกิน ขึ้นทะเบียนสปก.กว่า 823,000 รายขอสไลด์ถัดไปครับ ผมขอสื่อสารปัญหานี้โดยยกตัวอย่างปัญหาในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นปัญหาเรื่องแรก เป็นกรณีพิพาทครับเป็นที่ดินจาก พระราชกฤษฎีกากำหนดเขตห่วงห้ามที่ดินตำบลปากน้ำโพอำเภอเมือง อำเภอพยุหคีรี โกรกพระจังหวัดนครสวรรค์พื้นที่กว่า 200,000 ไร่นะครับจากตั้งแต่พุทธศักราช 2479 นั่นคือเป็นกฎหมายที่ประกาศยึดที่ดินของประชาชนก่อนสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกนะครับกว่า 87 ปีล่วงมาแล้วและจากข้อมูลพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ ก็มีอยู่ในหลายพื้นที่นะครับที่มีการใช้ที่ดินโดยกองทัพนะครับขอสไลด์ถัดไปครับ ยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็น ประกาศพระราชกฤษฎีกาขอสไลด์ถัดไปนะครับ นี่เป็นแผนที่นะครับที่พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ผมได้ซ้อนทับกับแผนที่ของกรมที่ดินนะครับในปัจจุบันสังเกตเส้นสีแดงเล็กๆเป็นการออกเอกสารสิทธิ์ได้นะครับพื้นที่ตอนบนสุดก็คือตั้งแต่ สะพานเดชาติวงศ์ลงมาจนถึงด้านล่างสุด บริเวณ อำเภอพยุหคีรีนะครับขอสไลด์ถัดไปครับ ยกตัวอย่างนะครับนี่เป็นไทม์ไลน์ของปัญหาที่เกิดขึ้นจากพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้นะครับ ยกตัวอย่างใน10 ปีมานี้นะครับมีกรณีที่ทหารมีการซ้อมยิงปืนใหญ่และกระสุนตกไปทับรถของประชาชนเสียหายนะครับในปี 2556 นะครับแต่เคราะห์ดีไม่มีใครได้รับอันตรายและอีกกรณีหนึ่งนะครับในปี 2564 มีการชุมนุมประท้วงของประชาชนตำบลเขาทองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ ที่ทหารเตรียมออกหนังสือนสรหรือหนังสือสำคัญที่หลวงกว่า 3,000 ไร่นำไปใช้เพื่อเป็นสนามซ้อมยิงปืนใหญ่นะครับ ซึ่งทับที่ดินทำกินของประชาชนจนต้องร้องเรียนไปเกือบทุกหน่วยงานแล้วก็มาร้องเรียนกับคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในสมัยประชุมที่ผ่านมาของสภา ผู้แทนราษฎรชุดที่แล้วนะครับปัจจุบัน ได้โครงการดังกล่าวได้เหมือนจะถูกชะลอไปนะครับแต่ประชาชนในพื้นที่ก็ยังไม่ไว้วางใจนะครับ ขอสไลด์ถัดไปครับ อันนี้เป็นภาพกรณีเหตุการณ์นะครับในปี 56 ที่ กระสุน ตกบนรถของประชาชนนะครับขอสไลด์ถัดไปครับกรณีถัดไปครับ อันนี้เป็นภาพของ แผนที่นะครับหลังมหาลัยมหิดลที่จะออกหนังสือเอกสารสิทธิ์นี้สไลด์ถัดไปครับ กรณีที่2ครับเป็นกรณี ที่ดินเรือนจำกลางของนครสวรรค์กับประชาชนกลุ่มนายแสวงแอบเพชรนะครับมีข้อพิพาทกว่า30 ปีแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปครับเพราะขาดการมีการส่วนร่วมของประชาชนและความตั้งใจจริงในการแก้ปัญหาสไลด์ถัดไปครับ ทั้งสองกรณีนี้นะครับผมจึงขอเสนอแนวทางแก้ไขปัญหานะครับขอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณายกเลิกพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ปี 2479 ที่ครองพื้นที่กว่า 200,000 ไร่นะครับ ในจังหวัดนครสวรรค์แม้ปัจจุบันการถือครองโดยกรมธนารักษ์นะครับแต่กองทัพก็ยังอ้างสิทธิ์ครอบครองที่ดินจากพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้อยู่นะครับซึ่งทำให้การพิสูจน์สิทธิ์เป็นไปด้วยความล่าช้าและยากลำบากและหากมีการพิสูจน์สิทธิ์แล้วนะครับพื้นที่ของประชาชนอาจจะไม่มีหลักฐานเพียงพอในการออกเอกสารสิทธิ์รัฐโดยกรมธนารักษ์ควรให้ผู้ที่มีข้อพิพาทหรือพิสูจน์สิทธิ์ที่ดินอยู่เดิม ได้สิทธิ์ในการเช่าใช้พื้นที่ในราคาที่เป็นธรรมจะทำให้ประชาชนมีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง และมีการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจและการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างมีนัยสำคัญ 2 คือให้รัฐนะครับเพิ่มงบประมาณบุคลากรนะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่สำรวจผมไปคุยกับกรมธนารักษ์ที่จังหวัดนครสวรรค์มานะครับ มีการฝากเรื่องนี้มาเพราะว่าคนที่ทำหน้าที่ในการสำรวจออกสำรวจเอกสารสิทธิ์มีน้อยเหลือเกินนะครับเพื่อทำให้มีการพิสูจน์สิทธิที่ดินทำกิน ที่ค้างอยู่ในระบบเป็นจำนวนมากนะครับท้ายก็ ข้อที่3ก็คือให้มีการเพิ่มการประชุมหน่วยงานอย่างคพร.นะครับคพร.คือคณะอนุกรรมการพิสูจน์ สิทธิที่ดินของจังหวัดนครสวรรค์นะครับนั่งโดยผู้ว่าราชการจังหวัดของทุกจังหวัดนะครับให้ถี่ขึ้นและมากขึ้นนะครับกว่าเดือนละครั้งอย่างที่เป็นอยู่นะครับซึ่งจะทำให้คิวในการออกเอกสารสิทธิที่ดินทำกินของประชาชนเพิ่มขึ้น นะครับข้อเสนอ สุดท้ายครับขอสไลด์ถัดไปครับเป็นข้อเสนอที่จะแก้ปัญหา ที่ดินทั้งระบบนะครับ ทั้ง3ข้อ1คือพัฒนาระบบภาษีที่ดินรวมแปลงครับคือรวมมูลค่าที่ดินทั้งหมดแต่ละบุคคล และนิติบุคคลที่ถืออยู่แล้วจัดเก็บภาษีที่ดินในอัตราเข้าหน้า2คือปรับปรุงประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษีที่ดินรายแปลงแบบที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเพื่อป้องกันการหลบเลี่ยง3คือลดหย่อนหรือส่วนลดภาษีที่ดินนะครับหรือ negative land tax สำหรับพื้นที่ที่ถูกใช้เพื่อสาธารณประโยชน์ เช่นพื้นที่สีเขียวพื้นที่อนุรักษ์ระบบนิเวศตามระยะเวลาที่ตกลงกันนะครับอาจจะ3 ถึง 10 ปีนะครับท้ายนี้ผมขอสนับสนุนให้สภาผู้แทนราษฎรตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายและนโยบายที่ห้ามหรือเป็นอุปสรรคต่อการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินของที่อยู่อาศัยบนพื้นที่สูงและเกาะและญัตติของเพื่อนสมาชิกครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับเพื่อนสมาชิก